เสื้อตัวนี้เนี่ยพี่หงอะทำไป นานละ ก็ตอนที่ทำมันก่อนก่อนที่พี่หงจะเปิดเพจดังนั้นก็จะไม่มีคลิปสอนนะคะเสื้อตัวนี้กับตัวนี้เป็นแบบเดียวกัน คือลูกค้าตัดตัวนี้ไปแล้วแล้วชอบ ก็นำผ้ามาตัดตัวนี้อีกทีหนึ่งเพื่อใส่กับผ้าถุงนะคะทีนี้จะให้ดูคอนะคะ คอเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นผ้าเฉลียงนะคะ ตรงนี้จะเป็นผ้าเฉลียงสองชิ้น ที่จับสันทบแล้วก็นำมาไขว้กันนะคะทีนี้พอผ้าเฉลียงเนี่ยเขาจะหาตัวยึดไม่ได้เราจะต้องมีผ้าแก้วเนี่ยเป็นพื้นรองข้างล่างเพื่อให้เขายึดได้นะคะผ้าเฉลียงเนี่ยจะเป็นแนวนี้ กับแนวนี้ นะคะ ไม่ไม่ใช่อย่างนี้นะคะจะเป็นข้างล่างและข้างบนไขว้กันดังนั้นเราจะต้องกำหนดคอกว้างแล้วก็ตัดผ้าแก้วออกมาก่อนจะเป็นผ้าแก้วลักกี้นะคะเพราะว่าผ้าแก้วลักกี้เนี่ยเขาจะทรงตัว เนี่ยค่ะเนื้อนี้เขาจะบางมีคุณสมบัติคือเขาบางแล้วก็ทรงตัวนะคะ ถ้าผ้าเคมีเขาก็จะแข็งอันนี้เป็นลักกี้นะคะจะไว้ทำสำหรับ ถ้าต้องการให้ทรงอยู่ตัวนะคะ ผ้าลักกี้จะมีแต่สีขาวนะคะ เราก็ เริ่มจากแบบค่ะ ตัวนี้ pattern เนี่ยจะต้องเก็บคอมาก่อนนะคะเก็บคอหนึ่งทีเก็บคอหนึ่งกระเบียดนะคะ อันนี้พี่หงเก็บคอมาแล้วจะสังเกตว่ากระดาษเยินมากเลยเพราะว่า pattern ตัวนี้ตัดหลายรอบแล้วก็ตัดนานแล้วแล้วหุ่นลูกค้าคงที่ก็ยังใช้ตัวนี้อยู่นะคะ เราเริ่มจากที่เราเก็บคอแล้ว นะคะพอเก็บคอแล้วเนี่ยเราตั้ง ตั้งจุดไหล่ตรงนี้ค่ะ จากจุดไหล่ตรงนี้นะคะจากจุดคอนะคะมาหาจุดนี้เนี่ยพื้นที่ไหล่ตรงนี้จะให้เหลือครึ่งนิ้ว นะคะ ตรงนี้ให้เหลือครึ่งนิ้วเพื่อให้มีที่เกาะเวลาเข้าแขนนะคะ แล้วเราก็ จุดมาค่ะ ทีนี้ตรงข้างล่างเนี่ยค่ะจะต้องให้ต่ำกว่ายอดอก ถ้าสูงกว่ายอดอกเนี่ยจะไม่สวยนะคะ สังเกตนะคะยอดอกเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ นะคะจุดที่ต่ำตรงนี้ค่ะจะอยู่ต่ำกว่ายอดอก ความเขาจะได้มีพื้นที่ที่จะให้ผ้าเล่นกันนะคะอันนี้พี่หงให้ต่ำ ถ้าวัดจาก ยอดคอตรงนี้ก็สิบเอ็ดนิ้วครึ่งอันนี้ขึ้นกับความสูงแล้วแต่ความสูงของบุคคลนะคะแล้วก็ช่วงตัวยาวของบุคคลนะคะของแต่ละบุคคลดังนั้นตรงนี้จะไม่ตายตัวเน้นว่าให้ต่ำกว่ายอดอกนะคะต่ำกว่าสักหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วเราไม่ลากตรงนะคะ เวลาลากเส้นเนี่ยค่ะ เราจะโค้ง สักหนึ่งเซน นะคะสังเกตนะคะเส้นสีเขียวเนี่ยค่ะ แล้วก็ เรามาหาความ กว้างของช่วงไหล่ตรงนี้ค่ะจะสี่นิ้วสามนะคะช่วงนี้จะเปิดออก แล้วเราก็ ไปหาแนวคอหลังค่ะ นำสองนี้มาต่อกัน คอหลังจะเป็นเส้นนี้นะคะ คอหลังจะเป็นแค่นี้นะคะ ช่วงความกว้างของคอเนี่ยค่ะ จะแค่สองนิ้วนะคะ ความกว้างของคอสองนิ้ว ตรงนี้เราก็วาดคอหลังไป ทีนี้คอหน้าเนี่ยค่ะ วาดโค้งลงมาเลยนะคะ ชิ้นเนี้ยเราจะมาทำกับพระแก้ว โดยการที่เนี่ยค่ะ ลอกแบบนะคะ ลอกลงมาใส่พระแก้ว จะมีเส้นไหล่ แล้วก็เส้นคอจะเป็นเส้นคอกลมลึกนิดนึงนะคะ แล้วก็เส้นสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ที่เราจะไปใส่ตัว ตัวตัวผ้าเฉลียงเนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ตัดพระแก้วมาอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้ จะปล่อยเปลือยอย่างนี้ก็ได้ คือคอเนี่ยจะตัดอย่างนี้เลยก็ได้ แต่พี่หงมองว่ามันไม่เนียนนะคะ คอเนี่ยควรจะนำ คือผ้าแก้วท่อนนี้จะโดนสัมผัสกับเนื้อ นำผ้ากาวเยลซี่ก็ได้ค่ะ มาวางแล้วก็หลบคอตรงนี้ แล้วล้มลงไป เขาก็จะติดตรงนี้เลยนะคะ กาวเยลซี่อะค่ะ เขาจะมีเนื้อกาวในตัวใช่ไหมคะ เราก็นำมาหลบคอแล้วก็ติดลงไปข้างหลังนี้เลยนะคะ จะได้ได้ได้เป็นสีเดียวกับผ้านะคะ ทีนี้เวลาทำ เวลาทำนะคะ ขีดเส้นกลางนี่ยาวลงมาเลยนะคะ ตัดผ้าเฉลียง ผ้าเฉลียงเนี่ยจับสันทบอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ให้ยาวไว้ก่อนอย่างนี้นะคะ สองชิ้น อันนี้พี่หงทำสองสีให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะคะ อันนี้ทำสองสีให้ดู ตัดผ้าเฉลียงนะคะ จับสันทบอย่างนี้ สันทบแล้วเนี่ย ให้กว้าง ให้กว้างสักหน่อยนึง กว้างสักสิบนิ้วอะค่ะ ก็คือยี่สิบใช่ไหมคะ พอสันทบแล้วก็จะเหลือสิบนิ้ว แล้วก็ให้ยาวไปก่อนนะคะ นำชิ้นเนี้ยค่ะ มาวางอย่างนี้นะคะ เราไม่วางทื่อๆอย่างนี้นะคะ นำอันเนี้ย อันนี้จับสันทบได้นะคะ อ่ะ พี่หงจะเอาชมพูไว้ข้างล่างนะ เดี๋ยวขอแปะเพื่อไม่ให้ตัวพระแก้วเขาขยับเราจะต้องไปหลบคอก่อนนะคะ โดยใช้กาวเยลซี่หลบนะคะ แล้วนำผ้าที่เราจะทำเนี่ยค่ะ ตัดเฉลียงกว้าง เฉลียงจริงกว้าง ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ยาวยาวไว้ก่อนเลยนะคะ ต้องไปเย็บกลับก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้พี่หงไม่ได้เย็บกลับนะ สมมุติว่าเย็บกลับแล้วนะคะ เพราะอันนี้พี่หงจะสาธิตให้ดู สมมุตินะคะว่าเย็บกลับแล้วตรงริมนี้นะคะ ดังนั้นหัวผ้าก็จะเก็บไปหมดแล้วนะคะเราก็นำมาไขว้กันอย่างนี้ค่ะ ทั้งชิ้นบนชิ้นล่างนะคะ แล้วก็ไขว้กันอย่างนี้ ทีนี้เราก็จับอย่างนี้ได้เลยค่ะ จับไปเลยนะคะ ให้ให้ให้ตรงสันทบเนี่ยค่ะ อยู่อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ อันนี้จะต้องใช้ อันนี้จะเนาเนี่ยอย่างนี้นะคะ เราจับคอบนก่อนนะคะ แล้วก็ อย่าตึงนะคะนะคะ คอเราต้องหลบแล้วนะคะ อันนี้ก็จับอย่างนี้ ก็เนานะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าไม่เย็บกลับเราก็จับพับเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็กึงมือ อย่างนี้นะคะ ทีนี้พอชิ้นล่างเนี่ยค่ะ เราก็จับอย่างนี้ กึงมือเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะไม่เย็บกลับก็ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาก็จะซ้อนกันอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้อยู่ที่เราจะกะระยะละเนี่ยอันนี้เราก็อย่างนี้นะคะ กึงมือเป็นต้องใช้ตรงเนี้ยเราจะต้องกึงด้วยมือเนาก่อนนะคะ แล้วก็กลึงกลึงกลึงเพื่อให้เขาติดกับผ้าผ้าแก้วนะคะเนี่ยค่ะ ให้เขาติดเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วเราก็ตัดผ้าออก พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ตัด ยึดให้ติดกันก่อนนะคะ แล้วก็กลึงให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ แผ่นเนี้ย แผ่นปีกตรงเนี้ยไปต่อกับคอคอของตัวจริงนะคะ ตรงนี้เราก็ตัดออกไปนะคะ คือจะต้องตัดให้ใหญ่ไว้ก่อน เพื่อที่เราจะมาหา จังหวะของผ้าได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วคอตรงนี้ค่ะอย่าให้ตึงนะคะ ดังนั้นตัวพระแก้วตรงนี้ตรงคอลึกเนี่ยค่ะทำให้ลึกไว้ก่อนได้นะคะ ตรงนี้ห่างมาสองนิ้ว แต่ตรงนี้จะให้ลึกลึกไว้ก่อนได้นะคะ เพื่อที่ว่าจุดเนี้ยเราจะได้จะได้ไม่เห็นนะคะ แล้วสำคัญแล้วเราก็ต้องสอยนะคะ สอยตามที่เป็นจีบๆนะคะ เราจะตั้งจีบตรงไหน เราก็จับอย่างเงี้ย แล้วก็สอยให้เขาติดค่ะ เราก็จะได้ทรงนี้นะคะ